เขาสิสแกนเพราะว่าเขาเพ่ยังหายคนจับเขาปสิสแกนลำโพงอ,อันนี้ป้องกันต่อยนะจะเบิ้งอันนี้มันมีจัก้อนอันนี้เบิ้งมีสามคากระปูนเน,นี่ยสบายดีสบายดีทางพุทธสบายดีเลยลูกมือนี้เขาสิพาพไปเปิดอันนี้ไปพ,พาพไปชาใชสๆเนี่ yes อันเมื่อในี้าสิพาไปเบิงห้านขายเคื่องส่งข้าสิพาไปหลอกคอสโก้แปว่าห้างที่วดีที่ว่าดีที่สุดนัมเบอร์วันที่ว่าส่งที่ว่าส่งเป็นแมม้าวเป็น้าน้าเป้ืป้าผ้าเน้าผเป็นผ้าื้เปน้างปนื้เป็น้าปนเาเาปเป็น้เปเ ก่อนสิไปกะพอดีลมหลดมันอ่อนอีพอก็เลยมา,าพาไปสูบลมหลดก่อนมาเบิ่งดู่อนี่บอ,อกดูเขาสูบลมหลดอยู่นี่จงได้เสียเงนินไดีอ่เาเลยกะต้องเหตุเองเพ่อผมมีภผรไหายบริการคือเกา่าส่วนลายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้นะเอาบริการตัวเองบัดแทนคุณสิไปใส่ลุก อคอสโก้เมาเป็นเมมเบอร์คอสโกะเปล่คือเอาเก็เมมเบอร์คอสโก้สอโอเคไปเราสิไปคอสโก o โตอยู่ในดาวเทาอยู่ในในเมืองเพราะว่า คนค้างิเป็นคอสโกใหญ่แล้วก็มีมีเครื่องให้เลือกรายแต่คอสโกมันจะมีหลายสาขาละโอเมื่อนี่อากาศดีหลายเด้อแต่อากาศดีหลายเห็นวันแดดๆดนะนี่มันหนาวเลยพี่น้องโมเมนมันสีหอนไวย คอสโก้แล้วเขาสิพาเขาไปทงในนี่อันนี้แหละคอสโก้มันจะมีบร uh ิการทุกสิ mm ่ง hmm. ทุกอย่างนะตั hmm. ้งแต่สอมแป้งโหลดเปลี no, ่ยนพวงมาไลนนั่งนั่งจังสั้นจังสี่ระวังรถท้างหลังด้วยพ่ออย่ามาอันแล้วก็ตอนนี้เขาสิขับไปทางในเลยแบบป่ะสิพาไปสอบไปใช่เงินก็เงินมันเหลือเหลือป่ะแค่หัวนารกมีสาวน่ยแล้วทาขวดบัตรเขา

โทรศัพท์ยังนีแหละอันเด็คอมพิวเตอร์เลย่างน่ะไปหลอกเบิงบนกมเลยอันนี้มันกระสิเป็นหม่องใหญ่ขายเอาก็เลือกมีมเลงเลยๆไปที่ผอพาไปหลอกเบิ่งเลยไปบลอกป้าสิพาไปหลอกเบิามาเบิอันหม่องหม่องหม่องเครื่องพิ้นเครื่องอียง อันนี้คันเท้าอันนี้ค่ะมันเป็นแผ่นคันเท้าอยากใจเขาก็เอาไปอันนี้ไปเลยเอาสีสแกนเพราะว่าเขป็นยังให้คนจับเขาก็สีสแกนสแกนเลยค่ะเขาก็จะสีเอาตัวแทนให้เขาอันนี้ค่ะมันเป็นตัวอย่างเห็เบิงอันนี้ราคามันก็ะซองเลยอันนี้ซีดบิ๊กลำโพงอะไรหนาว่ลูก เลยอีกไหน่องมที่พออยาก้อันนี้ันได้ล้านซับมือได้เลยไิซื้อๆ่โอเคแต่ตอนนี้ห้าสิบหาซับเอาขนมเขียบกุ้งเอ้ยมาทานเลยบอ่เรื่องเงินตาคนนี้มันรวมปังอ้ยโอ้ โซนผมเขาอีแม่ก็คือโซนเผ็ดแต่ก็บม่เคยซื้อดอกเบิรงไว้สั่นแหละเพื่อว <c oughs> er ่าท <c oughs> ี่มันลุราคาแน่นิดบ้านไว้เพราะลุกาะคาเบิร์นมันไม่มีเลยอันนี้อังนี้ำไอเทมไอเทมซื้อเห็นมันมีอยู่บอลลุกจนบนโซนหดลูกเลย มาหอดโซนโปรดอีแม่ของสวยๆงามๆอันนี้กับโมงออ้อนี่งามไม่คีอสองเลยปลายพ่อโอ้หม่เกดเนี่ยอีแม่สิเอาวิญญาณเผ็ดนี่แหละ ม so ่ได้จะเบิงงานมันนีโมงมันย yeah. ิงเก่งกนาวโอ้โหกระสอพ่อไม่เติมตะดี ามปีเอาบอกเอาแค่ตัวไหนสามปีแล้วเอาสี่ปีของทรา,าไปเอาตัวใหม่เลยอาอันนี้าากองทราต้องจะส่งที่ไหนลูกฮะบอ,อกเอาก็ได้เลยลูกปลาตะทองอีแม่ไอแม่ก็มีอีกตัวหนึ่งคนตัวเลี้ยงดีย่าฮาว ขายหนาขายตาต่างขนต้นตีตายขายแล้วเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์คือกันแต่มันสีเป็นเวลามันเป็นแบรนด์นี่สมมติคือของดิสนีย์เนี่ยนะแต่อันนี้นะคือแบบนี้มันก็สิมีขายแต่อยู่คอสโก้แต่ผมเป็นคอลเลตชันไว้มันแต่ราคาแบบที่คถางถือตัวยอดตัวไปเศร้าดอนหยกเป็นตัวอืนมาแต่ไม่เคยร้ายโตอันนี้คือแบบนี้เป็นของดิสนีย์ เอาดิสน네ี้เดินไปเอมิกกี้เมาส์ข้ารับบอกเอาตัวนี้ลูกลูกก็เอามิกกี้เมาส์เบิงอีแม่ฮะเบิรงถ้ารับก็บอกเอามินนี่ลูกเอามินนี่งามกว่าเอามินนี่เป็นอย่างลูกเอามินนี่บอสทีแเมะมักมินนี่นี่เออเอามินนี่เป็นเป็นข้าวินทรีนเดซ็ดนี่ ิ่งสริมลูกหมาตุบอะไ่ทคะะ้งน,นค้นมีน้มีท่าหลายตอแรกมีหลายแม่มันอ่านเป็นอโอ๊ป๊อปา,พาพี่พาพอันนี้ก็เอิรอ์นแบนังสือแบบตา เขาเอิ topic, to to ่นว่าเสริมทัดซะมันสิมีโตกระตุนนี่ต้โตหายดึงอันนี้ราคาเก้าดอนสิบดอลเก้าดอลก่อนนั่งซื้อทัดซะพัฒนาแบบว่าเด็กเด็กน้อยที่กำลังน้อยสัมทาไลเห็นบอกฮันเด้ทาลาลูกทาลาฮันเด้อันนี้มันสิมีเสียงซร์สมุนหนกฟามิโก้ก็ชาห้องไหนใดฮันเด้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 เอาไปทาล่า อันเดอันเดอตอน,อนรับสื่อสุดของหลิงจีไอแทนหมกักเอาไว้ให้ไอแทนตอนคริสต์มาสอีไหมสิเอาไปห่อเป็นของขวัญหนึ่งนี่ตัวยังไงมีวันพอดีก่อนอันนี้เรากวาดหจือเดล พลานอนไปโซนของกินปะดิแม่เลาะช็อตมาเกกลกินองกินองกินแลนแลนเดสลิตเสือสลิเสืออันนี้นอ,นอ,อ่ะมันเบินมันบ้าแกมันสามารถต้านอุณหภูมิเย็นได้ห้อนแบบใน่านะเขาใส่สับทางในอะไรแบบยูนี่นะมันอากาศมันหนาวะนะอากาศมันหนาวแล้วมันสีโซ่ซเขาได้ที่สุดเขาต้องใส่แบบนี้แล้วมันติดเหนบอก มันบางแต่มันเห็นให้เขาอ่นได้ผมบ่งอ o n นเนาะแต่หูจักแต่ว่ามันใสสังอย่างปลาสุดเครื่องไปหั่นติ่งหั่นตึงอันนี้ชสุดหั่นติ่งอันนี้เครื่องหั่นติ่งเขบ ต้นครับเข้าสู่โซนของกินแล้วบันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องของกินโดยเฉพาะเพิ่มเพิ่มมาเพักมราเพิ่มกระจายงานกับป้าว่าได้สิฮอดบุ้งแตงสก v i ิงแล้วบ <c oughs> ุ้งของใจพระเจ้าของเขาเจ้านะขเขาเขาดิ้นร้องร้องในการกินแต่ สเตียร์ลปลาทูใหญ่ปันจีอันอนี้ก็แซลมอนแซลมอนไซื้อไปกิน,อนเอาค่ะเขาจะเอาไปซื้อไว้สโตร์ก็นมมันสิบบอาอันนี้้ปาไปสิบอกล่ะอันนี้ค่ะข้านนี่ยนะข้านเบเกอรี่อยู่ในหมอกนี่นนะเป็นอันดีเลยค่ะซูชิหอยหยากหอยหยากไม่เห็นอันนี้ เป็นพนักงานหานเ,นนเานานบเกอรี่อยู่ในนี้นะโบก็คือไปฉันสมมุติเรากลับบ้านแเราจะกันมีอาชีพเนี่ยแล้วก็ขายสังเกตว่าอันนีท่านเบเกอรี่อยู่ในนี้นะซิสแต๊บแต่การาคาคือที่หอ่อที่เป็นของคอสโก้นี่มันสิเป็นของเคิร์กแลนด์สิเป็นสปอร์เลยของของ,ของอันคอสโก้นะแต่เขาก็จะมีหออ่อคืนขายแต่ขาสมมุติเคิร์กแลนด์และแมนสปอร์ของคอสโก้เท่านั้น ก่เป็นสิ่ง The b e s อ่ The b ในอเมริกาเนนะเป็นสิน่ง s t e นี่ของเขาเอิญว่า Lift Eye สิ่งที่ว่าเขาาสมุดออกมันเป็นสีบัวสีมันง,งามแบบนี้แสดนี่แขงแพงสังเกตเบิง่งราคามันนี่อันนี้ค่ะอันสองดอนลายสเนาสามดอนนี่เนี่ต่อหนึ่งพาต่อหนึ่พา,พานี่ก็คือเครร่งกิโลแล้วราคาเจ็มนี่สิ่งสตอนนี้หึ่งสองสา่น,นี่ราคา 7, 1็ดอนน็ ทีงเขาไปสติก นี้เขาเอื่อนาขนมมะกรูนขนมเรั่อนธรรมว่าอันนี้เขาขายเนี่ยเป็นแพ็คหนึงมีแต่ิอดอนสิบเกาอยู่เห็นอยู่บางท้ายเขาขายแบบป๊ดหนึ่งก้อนละร้อยนะจะเบิ้งอันนี้มันมีจะก้อนอันนี้เบิ้งมีสาก้อนกันก้อนละร้อยกับสามพนแบบี้อันนี้เขาขายมีแต่สิบสองดอนึงไปกินบงแด้มันก็บ่ได้แซ่บมีกมักไม้ีกกออ กินในข้าวนี่เลยเนี่ยฮะฮะเบอกลูกหมักลูกหอยหมักกินได้เป็นโซนพักโซนหยาดเขาจะใสแฉกไวมากเลยใครเครื่องมันฟาชตลอด พ่แม่หนาวเลือกเลือกสี่นี่ไ่อชื่อสองดอนไปย่ามนี่หบกไม่ชื่อถือไม่พอมากไม่ยามหนาวหลายโอ้พวกกินกับผมเป็นยังลูกอีนนี้ยังกับพ่ออันนี้อ่นอน้อันนี้คริสอันนี้คริสก็คือว่าทึงหวานทิ่งกรอบมีเขาขายอันนี้ค่ะสี่ดอนหาทิได้หลายกว่าอีกลำรับเฮากะกินได้แต่อันนี้ประมาณนนี้ค่ะ แต่หมักไม่เขาหลายเมื่อนี้ลูกเกือบหมักกินหมอกแอปเปิลหมอกแอปเปิลมีอยู่เดือนแล้วกระถึงกระสองสี่หกกระถึงก็ถือเกือบถึงหน่วยละดอนกระกระถือว่าบมดคืออันนี้มันหมักหมวงบริขื้นเฮาเดยอันนี้มันเป็นหมักหมวงเม็กซิโกอันนี้เป็นโซนเรื่องไส้เรื่องไส้โปงซอยน้ำยาสักเครื่องกระเลื่องเรื่องสักอันนี้บอกเขาเขาจะฟังเขื่องไส้ ก็จนหอนใมากึ้เตะวัวไวเอา่ปเนเที่ยวมาัเมอ่มันแล้วก็อีกอย่างนึงเอากับเมนซิมีเวลามาเที่ยวมาตลอดอนตี้ลาะขต่อดาเขได้อยู่ไในี่ใส่ตา บวบหน่วยสตรอเบอรี่แบอบรบ,บึงดูงนี่น้องอน้ำถัว่วน้ำยาสักเครื่องหลายสิ่งหลายอย่างเออน้ำยาล้าง,งห้องน้ำเอาไปในแก๊กนี่คอยจื้อได้บอกคอยซื้อตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าสองพันสิบเก้าสองพันสาสองพันสเกคอยห้าก,กันมาซื้ออีกน้ำยาล่ะล้าง แสดงบอกให้หูเลยบอก่อยเดีเป็นคนดูคนมันล่าของน้ำสัมบเนี่เจ้านี่ดีเลยรู้มันได้เ่ยซื้อตั้งแต่สองพันมาซื้ออีกเกินหนึงสองพันสาวเอดโอมาคิดเน็ตัมเบอร์วันปังกอลเยโอเคัมเบอร์วันค่ะแจปเปอร์แจปเปอร์บ่ ขื่นเครื่องเด้อเห็นว่าขึ้นขาให้งานเครื่องก็ขื่น,นตะกี้ค่อยซื้อน่ะสามสิบเก้าโอ้โหหมาหมายเก๊นเน่ค่อยซื้อน่ะสามสิบเก้าดอนต่อหนึ่งแพ็คตันนี้มันมาขึ้นในบุ่งไหนสามดอนเห็นบอกโอ้พ่อเทียบราคาดลยตอนนั้นน่ะม่รีบดกันค่อยซื้อน่ะ้อนว่าสิบดอนเป็นบอกบอกเคยบอกเก่าโอ้แทงแท้งแท้งแท้งสิบเดทไปว่าหน้าหัวหนาใหม่แหละเขาขึ้นเงิน ขันข้าปลไหลออกคนไน้ำจ้าไหนาน้้าไรหนคากระปูนเนี่ยราคาสามลอยสิบเก้ากินไะ้บกินได้บอบอร์พี่ยอดกินอะไรบองสามลอยปนี่เกือมึงพี่ยอดวิวขึ้นกันนี่ ความงามบิวตี้ก็มีหลายคือการโคนความงามวิตามินเหมาะวิตามินเม็ดครบเ่าแหละอันนี้ค่ะอันนี้โซนความงามวัสนเถอว,วจะตีนมาหอดบอนจ่ายเงินแบบเนี้คนกระถาคิวบักเลยๆายหนึ่ง โซนเค้กของกินอาหารเขาแหละเขากินแบบนี้พวกอาหารเ้าอาหารแรงคันเดอันนี้เป็นโซนอาหารของข้าาขายทึกถือแบบบบมีกำไรทุกสิ่งทุกอย่างปั๊บง่ายๆแต่ราคาถืกถือแพงังแซ่ปีกอดแซ่บปลากถึงเวลาจ่ายเงินแล้ว no thank you มี <c oughs> คนคมาขายพิซซ่าถึงเวลาจ่ายเงินแล้วแล้วก็เขาบอมีทงใส่ให้เด้อจ้าซื้อเสียเงินแล้วเขาบอกจะไม่เป็นเจ้าก็ไปเด็กหน่อยสองคนใช่ไหม Yes please สวัสดีปะไปเบิ่งก่อนปฏิบัติที่ท่ายตอนนี้ขอเรากำลังถ่ายจ่ายเงิน เจ็ดสิบเจ็ดนิ้วเราไปเลยอีแม่ใส่เงินโพดจนได้ใส่สองโลไฮบายบายมูนนลูกบายอันนี้เห็นบอกขนมคงกินออเดอร์คงกินอันนี้เขาก็สิมาออเดอร์ออนไลน์ประมาณนี้เจากออยากได้ยังเจาก็กดเอามันบบกเข้ากันกระถูก กำลังเหตุเี่เมื่อนี้เขาไปในื้อยังเขามีคนกินแหล้วอยู่เฮือนนเห็นบอกคนมาถ่าสั่งอาหารเขาบัก์เลยร้านคนหมักกินเพราะว่าราคามันถือและก็แซ่อันนี้มีสปอะไว้ให้สำหรับสมาชิกเท่านั้นโอเคจบทริปที่ผ่านมาช้อปปิ้งห้างายเครื่องคอสโก้แรกเมื่อนี้ห่างกัมาตั้งแต่ตะเวนตั้งแต่เวนยังเก่งจนตอนนี้ก็เวนตกินแต่มันก็เวนยังหรอกอบตอนนี้มันเวลา หกโมงแต่ตอนนี้มันเป็นงามน,น้ำมันก็นเลยทำไ้จะเป็นตกดินไปตรวจบหคู่ได้มาสองคันโหลดเลยกันเนี่ยใบบินยาวประมาณนี้เบิดเงินทั้งเบิดประมาณ466เหรียญ4 6 7เหรียญอีกหน่อยหนึ่ง4 6 7หเหเรียญแล้วกับเอ,อน,นี้เนี่ยจบคลิปนี่สีคุ้ไทย คิอันพามาเที่ยวบ้านโฮเซลลูกกับพาคตะวันออกกินข้าวกินน้ำแล้วเล่วคลิปต่อไปเขาสิพาไปเที่ยวสายขากดไลค์กดติดตามหน้อกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าในเด้อกดไลค์ให้กดไลค์ให้ช่องให้ให้ครอบครัวเข้าในเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อมาเบิร์กคลิปต่อไปว่ามันสิเป็นแนวใดบายบายสลาบายบายลูกกระทึงเวลาขน ก,กรรมกรเฮาคือเกา่า